แต่ตันตันตันแถว
เหมือนเป็นตัวหน่อยแท้ ที่ใช้ชื่อว่า แย้ม
มันคือตัวหน่อยเนี่ย
คุณแย้มมอบูนะครับแย้มมอบู
โอ้ยพ่อ
อันนี้ปล่อยพ่ออ่านนำ เป็นชื่อภาษาอังกฤษ คุณ
คุณยัง
เอาล่ะแกก่อนก็ได้มีใส่หมวกใส่แว่นตาดำใส่หมวก
โอ้ยอันนั้นถูกไปเพิ่น
เอาไป
เดี๋ยวให้ให้ให้พี่พีทให้พี่พีทอ่านแล้วกัน คุณ
สงวนคุณสงวนเหรอคะ
นามสกุลเพิ่น
คุณพ่อสงวนเหรอ
คุณสงวนสุดสังนะครับเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวไปเบิ่งในออนไลน์กันแล้วกัน ไปบอกแล้วว่าอย่ามาทางนี้เอ้าใส่แล้วไม่พี่น้องวันนี้สองตัววันนี้นี่
บ่มีคนใจอีกบ่ค่ะ
บ่มีคนใส่เอาเลยได้วันนี้
เอาเลยเว้ย
เออ
เอาเหลือหลายอยู่เด้หลายเพื่อนในใจนะ
จับให้มันได้พอได้ลูก
เอาให้ให้ให้พี่พีทเขย่า
เฮ้ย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  เอาเลยเว้ย
บ่มีนะมันบ่จ้า
เอาไม่แล้วไม่แล้ว เอาจกเลยลูก
ลงอีกได้เด้อค่ะตัวเตี้ย
พูดถึงแขนหักแขนเหียนแขนเหียนเอาหนึ่งเอามาอีกหนึ่ง เอามาแล้ววันที่นี่จากบ้าน แห่ใต้ คุณนัทแห่ใต้นะครับ เอามารับออเดอร์วันที่เด้อ คุณนัทนะครับจากบ้านแห่ใต้รับวัวแม่ไข่ไปหนึ่งตัวเอามาอีกหนึ่งวันที่นี่ อีกหนึ่งรางวัลอันนี้หนางานพี่น้องคือหนางาน
เอา ว่างเปล่า
อันนี้ว่าง
ว่างเปล่า
เออว่างเปล่า เออว่างเปล่านะครับ
โอ้ยเสียดายไป
เอาเท่าเอาที่อยู่ใช่ไหมเอออาจจะสั่นประกาศแล้วเดี๋ยวสื่อคุณนัทนี่ยังยังยังอยู่วันจะสิถามหาอีกทีหนึ่ง คุณนัทอยู่ใช่ไหมครับโอเค อาจจะติดต่อนะครับที่ติดต่อกับพี่พิษ จาก ผู้ที่โชคดีได้แก่เจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ นำหน้าด้วยศูนย์เก้าห้า ลงท้ายด้วย
เก้าศูนย์เก้าค่ะ
คุณ นุนะครับอยู่ไหมครับเคนุนะครับอยู่ไหม หน้างานนะครับ อยู่ไหมครับเคนุ
นับหนึ่งถึง
อยู่ไหมครับ หน้างานหน้างาน ให้สิทธิ์คนที่อยู่หน้างานนะครับ อ้าวนับได้ป่ะนี่ เคนุคุณอยู่ไหมครับ หนึ่ง คุณ นุ อยู่ใช่ไหมครับ อยู่ยืนยัน อยู่อาโอเค นี่เรียบร้อย
เกือบเป็นตกเป็นของอุ๋งอิงซะแล้ว
เหยียบเป็นของอุ๋งอิงอีกนะวันที่นี่เนาะ
จะใส่จุซะแล้ว
อ่ะส่งมอบความสุขต่อให้หลานเราอีกหนึ่งเพลงให้กับพี่กับน้องไหนๆกันเปิดฤดูกาลใหม่แล้วแต่เพลงที่ติดตามใจวันนี้ น้องสาววันมายาม น้อง
ธิดาลาว
ธิดาลาวนะครับอยู่แก่ในเราคนหนึ่งเอาตุ๊กตามาให้เลยอ่ะคนหนึ่งเอาเพิ่นหอบฝันขามโค้งของเฮ้า
ธิดาน้อย
หอบฝันพลังงาน
ค่ะ อีหลาก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการสู่งานของอีพ่ออีแม่ทางกทมทุกคนเด้อค่ะเด้อ หลาก็บ่มีหยังให้นอกจากคำว่าเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะ ฮักอีหลาหลายๆในเด้อแม่เด้อ ขอบคุณคุณพ่อเด้อค่ะ